ไทยปะทะแรสลิงแป๊บเดียวก็จบ การแข่งขันถูกจัดขึ้นที่จังหวัดภูเก็ต โดยเป็นกติกา MMA สู้กันบนทราย คนหนึ่งใช้มวยไทยในการขึ้นต่อสู้ อีกคนหนึ่งใช้ wrestling ในการสู้ ซึ่งเชี่ยวชาญในการจับทุ่ม ฉะนั้นการยืนแข็งๆ ยืนแน่นๆ อาจใช้ไม่ได้ผลกับเขา เพราะเขามักจะยกคู่ต่อสู้ให้ลอยขึ้นบนกลางอากาศและทุ่ม แต่ในไฟต์นี้คู่นี้ดวลกันยังไง เริ่มต้นมาก็จับแล้วทุ่มเลย โอ้โห มาถึงก็โดนจับทุ่มซะแล้วครับ แล้วว่าจะได้สู้วงนอกซะหน่อย แต่ดูท่าทางแล้ว นักมวยไทยจะไม่ได้สู้อย่างที่ตัวเองถนัดครับ เพราะว่าผู้ใช้ wrestling พาลงมาสู้บนทราย แล้วพยายามจะนี่ไง เข้าล็อกซะแล้ว แล้วหักแขน จะยอมหรือเปล่า ยังไม่ยอมต้องเข้าท่าครับ แล้วต้องตบเพื่อยอมแพ้ครับ เรียบร้อย เหมือนรายการแข่งรายการนี้จะเดินทางไปสู้ในที่ต่างๆ หลายประเทศ และชอบนำการต่อสู้หลากหลายรูปแบบมาสู้กัน แต่จริงๆในโลกนี้มันก็จะมีคลิปเกี่ยวกับการสู้ข้ามแขนงเกิดขึ้นเยอะมากๆไว้จะทยอยเอามาลงให้ดูเรื่อยๆ และนี่คือคนเก่งอยู่กันเต็ม